เข้ามาแล้วเสียงแซวแซวเอาบุญใหญ่เพื่อถวยแทนเทพไทยทรงฝนให้ได้เฮ็ดหน้า เทวดาอยู่เทิงฟ้าให้หญิงลำเพื่อถวยแทนเทพไทยทรงฝนให้ได้เฮ็ดหน้า เทวดาอยู่เทิงฟ้าให้หลิงลำลงมา เพื่อให้ชาวประชาหายหอนอยู่เย็น พวกใบไผ่อย่าบังเบียด จุดไฟสูงเฉียดฟ้าแทนทันให้หับเอา จุดบังไฟขึ้นเทิงฟ้าขอบูชาท่านอีกสากร ประทานพรพวกผู้ขา เช้าหน้าใด ซุ่มเย็นแน่ทอนแน่ทอน
โอ้ เฮา
โอ้ เฮาโอ เฮาโอเฮาโอ
โอมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
อมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
คอยสิเว้า
คอยสิว่าโอเรื่องเมืองค้อวัง
ชื่อเสียงแดง
ชื่อเสียงดังกะเรื่องของไฟแข่ง
เมืองมหา
อำเภอแบงจากเมืองมหา
ทางเข้าป่ากะอุดมสู่อย่าง
ทางเข้าป่ากะอุดมสู่อย่าง
บ่ ว่าย่างขึ้นโคกลงหนอง
บ่ ว่าย่างขึ้นโคกลงหนอง
ท่านบ่ยองกะสิเหยียบหลังเต่า
คันบ่ยองกะสิเหยียบหลังเต่า
ไปน้ำเรากะสิพ่อเฮ็ดพอ
ไปน้ำเรากะสิพ่อเฮ็ดพอ
เฮ็ดต่างๆมีตามฤดู
เฮ็ดต่างๆมีตามฤดู
เฮ็ดมันปูเฮ็ดแดงเฮ็ดกอ
เฮ็ดมันปูเฮ็ดแดงเฮ็ดกอง
ยืนก็ซอน้ำทงน้ำนา
ยืนก็ซอน้ำทงน้ำนา
นกกระสานกย่างนกเจ้า
นกกระสานกย่างนกจา
กินปูนาปัง
กินห อยเน่ากินปูหน้าปัง
มาเป็นหยังคันบ่เสือข่อยว่า
มาเป็นหยังคันบ่เสือข่อยว่า
ทางน้ำทากะอุดมสมบูรณ์
ทางน้ำท่ากะอุดมสมบูรณ์
บ่มาสูนดอกเรื่องไผ่แรง
บ่มาสูนดอกเรื่องภัย
แวงเป็นสีตำบล
อำเภอแบงเป็นสีตำบล
เรื่องความจนกะบ่มีมาแว
เรื่องความจนก็บ่มีมาแว
มีตั้งแต่ความสามัคคี
มีตั้งแต่ความสามัคคี
ตามวิถีพ่อหลวงเฮาว่า
ตามวิถีพ่อหลวงเฮาว่า
สร้างคุณค่าให้แก่ชุมชน
สร้างคุณค่าให้แก่ชุมชน
หนึ่งตำบลก็ให้มีหนึ่งอย่าง
หนึ่งตำบลไก่มีหนึ่งอย่าง
ขอวังยางตะม้อยปูแปง
ขอวังยางตะม้อยปูแปง
ผู้เบิ่งแยงสังอำเภอคอ
ผู้วงแยงสร้างอำเภอคอ
ผู้บนก่อสร้างอำเภอคอวัง
ผู้เพิ่นก่อสร้างอำเภอค้อวัง
รางวัลที่หนึ่งนะคะจาก จังหวัดนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับรางวัลที่สามนะคะผู้สนับสนุนการแสดงนี้ ท่านวีรเชษฐ์อรุณอิสรานายอำเภอค้อวังค่ะ
ไม่วัฒนธรรมได้อย่างเด่นชัดกว่าหลาย ๆตำบลนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตำบล ค้อวังก็น่าจะพูดถึงเรื่องอะไรดีคุณครูเน็ต
ค่ะ
ความทันสมัยใช่ไหม
ใช่ค่ะความทันสมัยนะคะความเป็นความเอ่อเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์นะคะของอำเภอค้อวัง ทราบว่าฟ้าหวนของเราก็จะมีผ้าที่หลากหลาย